สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นเลื่อยวงเดือนนะครับผมไร้สายนะ 18 โวลต์นะครับจาก Bosch นะครับผมนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นนะครับ GKS 185-LI นะรุ่นนี้นะครับตัวนี้ที่ผมสั่งมาจะมาในแพ็กเกจเครื่องเปล่าไม่มีแบตเตอรี่นะครับตามรูปหน้ากล่องตรงนี้เลยนะครับผมนะครับสเปคเครื่องคร่าวๆนะครับผมเครื่องรุ่นนี้นะครับจะสามารถรองรับใบนะครับขนาด 165 มิลหรือประมาณ 6.5 นิ้วนะครับหรือพูดง่ายๆว่า 6 นิ้วครึ่งนั่นเองนะครับผมนะครับความหนานะของไม้นะครับที่สามารถจะตัดได้นะถ้าตัดในกรณีที่เป็น 45 องศาเนี่ยจะตัดได้ความหนาสูงสุดที่ประมาณ 4 เซนติเมตรนะครับผมนะครับส่วนถ้าเราตัดแนวฉากนะครับจะสามารถตัดได้ถึง 57 มิลหรือประมาณ 6 เซนนั่นเองนะครับผมนะครับความเร็วรอบก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 รอบนะครับรุ่นนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless แล้วนะครับผมนะครับก็จะทำงานได้นุ่มนวลมากขึ้นนะครับผมนะครับครับก็ยังไงผมฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่ม unboxing กันดูดีกว่านะครับว่าภายในกล่องเนี่ยหรือว่าตัวจริงๆอ่ะจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะหมุนรอบกล่องให้ดูก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้านะตัวกล่องก็จะมีตัวเครื่องแต่ว่าจะมีรูปแบตแล้วก็จะจางๆไปนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบเครื่องเปล่านะไม่มีแบตเตอรี่นะครับส่วนอันนี้จะเป็นด้านบนนะครับอันนี้ผมซื้อเครื่องศูนย์นะครับเครื่องมือ Bosch ส่วนใหญ่ที่ผมซื้อเนี่ยก็จะซื้อกับตัวแทนที่เป็นทางการเท่านั้นนะครับอย่างของผมที่ผมซื้อเนี่ยผมซื้อจากร้านว่านทองพะเยานะเวลาซื้อก็ซื้อกับตัวแทนที่ไหนก็ได้นะครับผมเวลาเรา service อะไรเนี่ยหรือว่าการรับประกันเนี่ยทางศูนย์เนี่ยเขาก็จะดูแลเราเต็มที่นะครับผมแล้วก็ถ้าซื้อแล้วเนี่ยเอาไปลงทะเบียนเพิ่มนะเนี่ยครับก็จะสามารถเพิ่มประกันได้อีก6 เดือนด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็มีคะแนนสะสมเอาไปแลกของอะไรได้เนาะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งอันนี้เป็นด้านข้างนะเนี่ยครับด้านข้างอันนี้เป็นด้านหลังครับก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับผมตัวนี้ก็สามารถดูดฝุ่นต่อเครื่องดูดฝุ่นได้นะครับจะมีข้อมาให้เลยนะอยู่ด้านท้ายข้างบนใบนะตรงนี้นะครับแล้วก็มีไกด์นำตัดให้ข้างๆนะครับ1อันนะมีไฟ LED ที่เครื่องนะครับเวลากดใช้งานนะครับผมนะครับประมาณนี้น้ำหนักคร่าวๆอยู่ประมาณ 2.8 กิโลกรัมนะครับผมน้ำหนักนี้ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับถ้าใส่แบตก็จะหนักกว่านี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็แกะออกมาหมดแล้วนะ ภายในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะครับ อันดับแรกที่เราแกะออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของคู่มือก่อนนะ ก็สไตล์เดิมครับ เป็นกระดาษรีไซเคิลเหมือนเดิมเนาะ แบบนี้เลยนะครับ ซื้อกี่เครื่องก็เป็นแบบนี้หมดนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นไกด์นำตัดนะ อันนี้จะเป็นไกด์นำตัดแล้วก็จะมีไม้บรรทัดบอกนะครับ อยู่ที่ก้านด้วยนะว่าระยะเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ชิ้นงานแล้วก็น้ำหนักอะไรก็ไม่ได้หนักนะ ชิ้นงานทำงานได้เรียบร้อยนะครับ เชื่อมอะไรก็ โอเคเลยนะครับ เหล็กมีการตัดพับได้อย่างเรียบร้อยมากเลยนะครับเนี่ยนะครับ โอเค ต่อมาในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะนะครับ นี่อันนี้ก็คือพระเอกของเรานะครับ ตัวเครื่องนะครับ ผมจะให้ดูด้านนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีตัวบังใบนะ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีระยะบอกนะครับ เวลาที่เราเลื่อนในส่วนของความลึกของใบนะครับ เนี่ยมันก็จะเลื่อนได้แล้วก็จะมีระยะบอกตรงนี้นะจะมีระยะบอกอยู่ตรงนี้นะครับ จะสามารถเลื่อนขึ้นตามเบอร์ได้นะครับผม 30 ก็คือลึก 3 เซนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกาดกันใบนะครับ เนี่ยเวลาวิ่งชนไม้เขาก็จะเปิดขึ้นมานะครับผมนะครับ แล้วก็ใบที่แถมให้นะครับ ตัวนี้เนาะ นี่ครับจะเป็นใบตัวนี้เลยของ Bosch นะครับ เนี่ยเป็นใบตัวนี้นะของ Bosch สำหรับตัดไม้อย่างเดียวนะครับผมนะครับ ขนาดก็ตามสเปคเลย 165มิลลิเมตรนะครับ หรือประมาณ 6.5 นิ้วนั่นเองนะครับผม 6 นิ้วครึ่งนะครับผมนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีไม้บรรทัดบอกเหมือนกันครับ เวลาตัดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไกด์บอกนะ อันนี้0ก็คือถ้าเราตั้งเครื่องอยู่ที่ 90 องศานะครับ ให้เราอิงไกด์นี้นะครับ ถ้าเราตัดที่ 45 ให้เราอิงไกด์ขีดตรงนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของด้านหน้านะ ด้านข้างนะครับ ก็สามารถปรับองศาได้นะครับ ตัวนี้เนาะครับ อันนี้ในส่วนของการตั้งองศาของใบนะครับ ละเอียดเหมือนกันนะ เนี่ยมี 0 50 15 20 22.5 นะครับ 25 30 อะไรเงี้ยครับ เวลาเราจะปรับเราก็เลื่อนอันนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เอียงนะครับ เอียงตรงนี้ได้เลยนะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เครื่องมันเอียงแล้วนะ เห็นไหมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไกด์บอกองศานะครับ ว่าตอนนี้อยู่ที่ 50 นะครับ 45 นะครับ หรือว่าจะปรับไป0องศานะครับ ตรงนี้นะ สมมุติเราจะตั้ง0องศาเนี่ยเราก็ล็อกกลับไปเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าจะตั้งเป็น 45 นะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ให้ได้ประมาณ 45 อย่างนี้เนาะ แล้วเราก็ล็อกนะครับผมนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ไกด์ที่เขาแถมมาให้อันนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปที่ช่องด้านข้างนี่นะเขาจะมีน็อตไขตรงนี้อยู่นะ จะมีน็อตตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็เอาไกด์เนี้ยเสียบเข้าไปนะครับ แบบนี้ จะใช้ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ แล้วแต่หน้างานหรือว่าแล้วแต่การทำงานนั้นๆไปนะครับผมนะครับ เนี่ยมันก็จะประคองด้านข้างอย่างนี้นะ แล้วก็เลื่อยนะครับผมนะครับ ก็ ประยุกต์ใช้ได้หลายแบบนะครับผมนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ ด้านในส่วนของด้านมอเตอร์นะที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับของตัวเครื่องนะก็จะมี protect ให้นะครับ อันนี้จะยังกดไม่ได้นะครับเพราะเรายังไม่ปลดล็อกนะครับเราต้องดันอย่างเงี้ยเวลาใช้งานเราต้องเอานิ้วโป้งกดตรงนี้ทีนึงนะครับเนี่ย กดตรงนี้ทีนึงแล้วค่อยกดไกนะไกมันถึงจะลงได้นะครับผมเป็นการ protect ตัวเครื่องนะ ไม่ให้มันเกิดอันตรายเวลามีเด็กอะไรมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับ ผมเห็นนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีบอกตัวเลขนะของความลึกของใบด้วยนะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับผมนะครับ โดยใช้ mark ตรงนี้นะมันจะมี mark เล็กๆอยู่ข้างหลังนะครับคอยชี้ว่าเราปรับความลึกของใบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนะครับอันนี้เป็นจุดสังเกตง่ายๆนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราจะปรับให้เราเลื่อนตรงนี้นะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับตัวใบเนี่ยมันก็จะสามารถเลื่อนขึ้นไปได้นะอย่างนี้จะมองภาพไม่เห็นต้องแบบนี้ นะครับตัวใบเนี่ยก็เราสามารถเลื่อนขึ้นไปได้ครับว่าจะเอาใบลึกเท่าไหร่เนี่ยเวลาเรายิ่งเลื่อนขึ้นเยอะนะครับใบมันก็จะยิ่งโผล่ลงมาเยอะนะครับนั่นก็หมายความว่าเราตัดไม้ได้หนาขึ้นนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็ที่ผมได้สัมผัสหรือจับเนี่ยเวลาการขยับหรือว่าการให้ตัวเนี่ยมันแทบจะพอดีเลยนะครับงานประกอบก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ครับที่ผมชอบนะเจ้าตัวหัวดูดฝุ่นอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเกริ่นนิดนึงคือเดิมเนี่ยผมมีเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับเป็นของอีกแบรนด์หนึ่งนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เจ้าตัวเนี้ยมันจะออกคนละแบบนะ ถ้าเป็นหัวดูดแบบเนี้ยที่ผมเจอคือมันดูดเข้าได้นะครับเอาเครื่องดูดฝุ่นต่อนะมันดูดครับแต่ มันก็ยังมีเศษที่กระเด็นออกมาตรงเนี้ยเยอะมากๆนะครับผมนะครับคือดูดอาจจะได้ไม่เต็มที่ดูดได้แค่บางส่วนนะครับแต่ของ Bosch เนี่ยได้แก้ไขจุดตรงนี้แล้วนะครับผมเป็นดูดหลังใบเลยนะครับดูดหลังใบข้างบนตรงนี้นะครับคือเวลาที่ใบเขาตัดครับเขาจะหมุนอย่างนี้นะครับตามลูกศรหน้าเครื่องนะครับตรงนี้ใบก็จะหมุนแบบนี้นะครับแบบนี้ นะครับพอหมุนอย่างนี้ปุ๊บเศษไม้มันก็จะถูกตะกุยขึ้นมาครับแทนที่เราจะดูดจากข้างๆนะครับ Bosch ออกแบบใหม่นะครับเปลี่ยนเป็นดูดจากข้างบนแทนนะครับ เศษเนี่ยมันก็จะปลิวขึ้นมาข้างบนแล้วยิ่งมีแรงดูดของเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันก็จะเก็บฝุ่นได้มากขึ้นอันนี้ผมชอบนะครับผมอันนี้ถูกใจมากนะครับตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับรายละเอียดตัวเครื่องนะเดี๋ยวผมจะลองเอาแบตมาใส่แล้วก็เดี๋ยวลอง test เปิดให้ฟังเสียงดูดีกว่าครับว่าเครื่องมันนุ่มขนาดไหนนะครับผมโอเคนะครับแต่ก็ก่อนใช้งานนะ ต้องถอดสายยางอันนี้ออกก่อนนะครับมันจะมีสายยางอันนึงที่หุ้มใบอยู่นะตรงนี้ครับเราต้องถอดออกก่อนนะครับเพราะว่าเขากันบาดมือเรานะเนี่ยครับตรงนี้นะครับถอดออกก่อนนะครับ เนี่ยครับต้องถอดออกนะเนี่ยถอดออกมาก่อนนะก่อนใช้งานนะครับผม โอเคครับนี่ก็เป็นแบตเตอรี่ของ Bosch นะที่ผมใช้ก็จะเป็น 18 โวลต์ 4 แอมป์นะครับคือแบตเตอรี่ Bosch เนี่ยถ้ามี 18 โวลต์เหมือนกันหมดนะครับสามารถใส่แบตร่วมกันได้หมดทุกตัวทุกซีรีส์นะที่เป็น 18 โวลต์นะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่จำเป็นต้องไปซื้อชุดเต็มนะครับถ้าใครมีชุดเต็มอยู่แล้วนะครับก็ไปซื้อชุดที่เป็นเครื่องเปล่ามาแบบนี้นะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่แบตแล้วนะ เวลาใส่แบตก็ง่ายๆเลยครับ ก็แค่สวมลงไปแบบนี้นะ เนี่ยครับ แบบนี้เนาะนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ ตอนนี้เรายังกดไม่ได้นะ เพราะว่าตัวเครื่องเขา protect ล็อกตรงนี้ไว้อยู่นะครับ เวลาใช้งานคือกดตรงนี้ทีนึงนะครับ แล้วก็ กด โอ้โหมีเบรกด้วยนะครับ อ๋อมีเบรกด้วยนะ สังเกตใบดีๆนะครับ มีเบรกนะครับ มีเบรกนะครับ ปลอดภัยมากเลยนะแบบนี้ เวลาผ่อนไกลแล้วหยุดเลยนะครับผม อ๋อมีเบรกด้วย เสียงนุ่มทีเดียวนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ถามว่างานเป็นไงผมว่าก็โอเคนะ <laughs> สำหรับ Bosch นะ ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ คุณภาพนะครับผมนะครับ พอมาลองกดจริงก็ เวลาที่เรากดสตาร์ทมันนุ่มมือนะมันไม่กระแทกข้อครับ คือเวลาเรากดสังเกตมอเตอร์มันที่มันเริ่มหมุนนะ ครับ เขาจะค่อยๆหมุนช้าก่อน นะครับ แล้วพอเราปล่อยอ่ะ มันจะค่อยๆเบรกให้นะครับ อย่างนี้ถือว่าดีมากเลยนะ ไม่กระชากข้อมือเรานะครับ เวลาเราทำงานก็ ช่วยถนอมร่างกายเราด้วยนะครับผมนะครับครับ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับเจ้าเลื่อยวงเดือนไร้สาย 18 โวลต์ของ Bosch ตัวนี้ของผมนะครับ ก็ถือว่างานดีทีเดียวนะครับ และที่ถูกใจที่สุดเลยก็คือตัวนี้ครับ ที่ดูดฝุ่นเนี่ยครับ นะครับ แล้วก็ระบบของ auto stop นะครับ ก็คือถ้าเราผ่อนไกลปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเบรกตัวใบให้ทันทีถือว่าปลอดภัยมากๆนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองดูนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังหา เลื่อยวงเดือนไร้สายนะครับผมนะครับ ของยี่ห้ออื่นก็ได้นะ แล้วเปิดมาเจอแบบว่ากำลังจะซื้ออย่างเงี้ย แล้วเปิดมาเจอคลิปผมนะครับ ก็ลองดูเป็นข้อมูลเป็น guideline ได้นะครับ เอาไปเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะ ที่พี่ๆจะไปหาซื้อกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ